คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้เอเชียกลางตะวันออกกลางและ Africa วันนี้นะครับพบกับตอนของ Africa อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เรานะครับเอ่ออยู่กับทีมงานนะครับของผมณัฐสวัสดิ์สาลีนักการทูตชำนาญการที่ปรึกษากอง Africa แล้วก็ข้างๆผมนะครับคุณนรเศรษฐ์ศรียมกครับ
สวัสดีครับ
ครับนักการทูตปฏิบัติการกอง Africa เช่นเดียวกันซึ่งวันนี้นะครับคุณนรเศรษฐ์เนี่ยมาก็ทั้งเป็นเอ่อแขกรับเชิญแล้วก็เรียกว่าเป็นคนร่วมทำรายการ
ครับผม
และยังเป็นอีกฐานะหนึ่งก็คือวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะประเทศที่เรากำลังจะมาสัมภาษณ์เอ่อมีบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยเอ่อได้ติดต่อพยายามติดต่อเพื่อเรียกว่าเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างภาคประชาชน
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้คนไทยมารู้จักคน Africa มากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นคน Africa ที่เรียกว่าไงเป็นเอ่อเขามีสถานะเป็นนักศึกษานะครับ แล้วก็เป็นงานของกระทรวงการต่างประเทศด้วยเนื่องจากว่ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับหรือไทก้าเนี่ยเอ่อก็จะให้ทุนเป็นทุนลักษณะทุนปริญญาเลยนะครับเอ่ออยู่ในโครงการที่ชื่อว่า ที ไอ พี พี Thailand International Postgraduate Program นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยให้แก่อ่าหลายชาติมากแล้วก็จะคัดเลือกจากจากคุณสมบัติของบุคคลต่างๆเอง
ครับผม
วันนี้เนี่ยผู้ที่ให้สัมภาษณ์เป็นสัญชาติอะไรครับ
ผู้ที่เราให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับ ผู้ที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ยเป็น เป็นนักศึกษาสัญชาติยูกันดาครับ เป็นประเทศที่อยู่ใน
อ่า
Africa ตะวันออกนะครับ ก็เขาก็มาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ประเทศไทยของเรานะครับ ตอนนี้ ใช่ครับ เป็นหนึ่งในผู้รับทุนการศึกษาของไทก้านะครับ
ครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าคุยกับคุณนะครับอ่าแขกรับเชิญของเรา
ครับผม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่โอเคกด unmute ครับเอ่อเราอยู่กับคุณไมเคิลอินยาคาฮูมานะครับ
Hello.
Hello good morning
Hello.
Good morning คุณไมเคิล
Good morning to you.
Okay you hear us all well
Very well.
Okay
Yes.
Mister Michael Inyakahuma or Mister Michael yes uh, could you please introduce yourself uh, your country and what you currently are studying in Thailand please?
Yes. Okay. My name is Nyakahuma Michael, a TICA Scholarship Awardee. I'm from Uganda. I study Masters of Rural Development Management at Khon Kaen University in a faculty of graduate school.
อื
ครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คร่าวๆเลยคุณไมเคิลเนียกาฮูมาเนี่ยก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ได้รับทุนการศึกษามามาเรียนนะครับสาขานั้นเป็นสาขา
ครับ เอ่อสาขาพัฒนาท้องถิ่น Rural Development ครับผม
ครับ Rural Development อ่าการพัฒนาอ่าเขาเรียกว่าพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่เมืองนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอเคอ่าคำถามที่สองอยากจะถามเขาว่าอยากจะเล่าเรื่องยูกันดาอะไรให้ทางอ่าคนไทยนะครับคนที่รับฟังรายการนี้ของเราอยู่บ้างโอเค so คุณไมเคิล um, we are with the Thai audience and uh, well, Uganda is one country in Africa, one country which is well special to your heart and could also be special to our hearts too.
Yes.
Uh, could you please tell us about Uganda?
อืม
Okay. I come from a beautiful landlocked country in East Africa called Uganda. It has beautiful sceneries and it is often referred to as the Pearl of Africa. Uganda is a cultural melting point as it has fifty various indigenous tribes or languages that belong in five distinct ethnic groups. Uganda has an equally diverse culture of music, art, and crafts. Uganda people are the most friendliest that you'll ever meet on the continent of Africa. They are social, they are willing to help foreigners through their visit in the country. And another thing, Uganda has the most affordable safari destinations
อืม
and a brilliant adventures in the vast wildlife reserves, not forgetting the biggest lake in Africa called Lake Victoria, and also the source of River Nile being the longest African river.
Oh, right. ครับเอ่อ I'll translate into Thai อ่าก็สั้นๆนะครับยูกันดาเนี่ยเป็นประเทศ landlocked ก็คือไม่มีทางออกสู่ทะเล
ใช่
นะครับแต่ว่ามีอ่าเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลสาบนะทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน Africa นะครับก็คือทะเลสาบวิกตอเรียทะเลสาบวิกตอเรียเนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีทัศเอ่อแล้วก็ทำให้ทำให้ยูกันดาเองก็มีทัศนียภาพที่สวยงาม
สวยงามมากใช่ครับ
ใช่เขาเป็นเอ่อประเทศที่บอกว่ามีวัฒนธรรมหลากหลายในพื้นที่เนี่ยก็ถือว่าเป็น melting pot ของของบรรดาคนหลายเอ่อเชื้อชาตินะครับ
ใช่ครับมีหลายเอ่อหกหกสิบกลุ่มหกสิบเผ่าเลยทีเดียวนะครับ
หลายกลุ่มหลายเผ่า นะครับก็เขาบอกว่ามีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมมีมีเรื่องที่มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับยูกันดาก็จะเป็นเรื่องดนตรีวัฒนธรรมต่างๆเอ่อเขาบอกเขาชวนชวนให้เราไปค้นหาแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นพวกซาฟารี
ซาฟารีด้วยเขาเป็นเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นซาฟารีที่
นะครับ
affordable ก็คือมีราคาที่เข้าถึงได้มากที่สุดใน Africa นะครับแล้วก็เขาบอกว่าผู้คนเป็นมิตรมากมากที่สุดเท่าที่คุณเคยพบมาเลยทีเดียว
นะครับอันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะสนใจยูกันดาขึ้นมามากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องว่า อ่าคนยูกันดานะครับอันนี้เขาไม่เคยเอ่อเข้าใจว่าเขาไม่เคยเดินทางมาประเทศไทยมาก่อนก่อนรับทุนแล้วก็มาศึกษาที่นี่เนี่ยก็อยากจะทราบว่าคน Africa เมื่อมาไทยเนี่ยเขารู้สึกยังไง
ครับผม
นะครับเอ่อคุณ Michael this is uh, I mean your when you're studying here you never came to Thailand before. It's your first time. It's your first stay in Thailand, right?
It's my second time, my second time in Thailand.
Right, right. And the second second year?
Uh, okay. The, the first time I came for a fellowship under TICA
Ah,
อื ม
at my
right, right.
university. Then the second time I came for my master degree
อืม
here
Wow, okay, so more long term.
from Khon Kaen University.
อืม
อืมอืมอืม right right โอเคเอ่อก็คือเคยมาแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยจะเป็นโครงการ fellowship ซึ่งมันก็คือจะเป็นอบรมระยะสั้น
ระยะสั้น
ใช่ ซึ่งครั้งเนี้ยเป็นทุนการศึกษาที่เป็นปริญญาซึ่งก็จะยาวเลย Well, could you please share with us uh, some memorable experiences during your stay in Thailand, and then uh, you must have met some culture shock uh, in Thailand. What are they and how you deal with them, please?
Okay. I, I had so many good experiences here. Like the Thai people are very kind, very welcoming, very helpful, and very educative. And it is the happiest moment of my life here. The most impressive times was when I visited the Grand Palace in Bangkok and Mae Fah Foundation under the, the royal patronage.
Wow. Right. Okay. So เอ่อคุณไมเคิลเขาก็บอกว่าจริงการมาประเทศไทยเนี่ยมีแต่เขาเรียกว่าเรื่องน่าจดจำใช่
ประสบการณ์ดีๆใช่
คือคือประทับใจประเทศไทยมากๆคนไทยเนี่ยเป็นมิตรจิตใจดีคนไทยมีการศึกษาดีนะครับก็ก็คือเขาก็ชื่นชมในตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เขาชอบมากๆคงเขาคงไม่ได้บอกว่าเป็น culture shock หรืออะไรแต่ว่าเขาประทับใจตอนโดยเฉพาะในตอนที่เขาได้มีโอกาสมา อ่าเยี่ยมชมวัดพระแก้วนะครับสิ่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดของเรา
ครับ
ครับทีนี้ก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้คุณนรเศรษฐ์ถามคุณไมเคิลเพิ่มเติม
ได้ครับสำหรับคำถามของผมเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่ว่าเขาคาดหวังอะไรจากโครงการนี้นะครับและสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขาคิดหรือเปล่านะครับเอ่อคุณ Michael uh, what are your expectations before you came to Thailand and does the program meet your expectations?
Yes, yes. Okay, my expect my expectations before starting this program were a bit shallow than now. So this program has provided me with a better understanding of the social, economic, and environmental issues facing rural regions. Now I have the skills to assist the rural regions to prepare and adapt to such issues.
อืม I'll translate in Thai เอ่อคือเขาก็บอกว่าความคาดหวังของเขาเนี่ยมีไม่มาก เพราะว่าก่อนหน้าเนี้เขาไม่ค่อยมีความเข้าใจในด้านเอ่อ rural development เท่าไหร่ แต่พอเขาได้มาเรียนเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยทั้งด้านปัญหาทางสังคม ปัญหาทางเอ่อเศรษฐกิจต่างๆ เขาก็ได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นครับ แล้วเขาก็พร้อมที่จะนำความรู้ความเข้าใจดังกล่าวเนี่ยกลับไปปรับใช้ที่ประเทศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามว่าถ้าเขากลับไปที่ยูกันดาแล้วเนี่ยเขามีอะไรที่เขาคาดหวังว่าเขาจะทำให้กับประเทศยูกันดาบ้างต่อยอดจากคำถามก่อนหน้านะครับคุณไมเคิล eventually when you return to Uganda, what do you plan to do for the Ugandan society so that Uganda would become what you expect to be in the next ten years? And
Okay.
yeah.
Okay, the economy in Uganda is largely dependent on agriculture,
Mm-hmm.
making farming the main source of employment for multitudes. But due to unavoidable conditions such as poor farming methods and improved crop varieties, which has led to low qualities and quantities of the harvested products by most farmers, hence affecting the general crop production in some parts of Uganda,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
especially Kasese district where I come from. There is frequent famine outbreaks which have led to hunger and as a result to malnutrition of many children.
Mm-hmm.
My emphasis in a period of ten years is to ensure self-sustainable and hunger-free homes throughout Uganda.
Mm-hmm.
Not forgetting to say, I plan to introduce and put into practice the O T O P One Tambun, One Product,
Mm.
then promote farmers' awareness through sensitization on how jointly they can benefit from their products as a result of value addition.
Mm, thank you คุณ Michael. I'll translate into Thai.
Um,
อ่าคือเขาก็บอกว่าเนี่ยในในประเทศยูกันดาเนี่ยครับเรื่องการเกษตรเนี่ยเป็นเป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นเป็นเป็นเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอ่าแหล่งอาหารหลักของคนยูกันดาแต่ว่าด้วยด้วยปัญหาทางสิ่งแวดล้อมบางอย่างเนี่ยเรื่องโรคพืชเรื่องภัยแห้งแล้งเนี่ยทำให้บางครั้งผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้เนี่ยมันไม่ได้มีคุณภาพมากนักหรือเก็บเกี่ยวได้น้อยทำให้ประชาชนของเขาเนี่ยเกิดขาดการขาดสารอาหารบ้างทั้งในเด็กเล็กแล้วก็ในคนทั่วไปนะครับสิ่งที่เขาอยากทำก็คือเขาอยากจะพัฒนาระบบการเกษตรให้กับคนของเขาเนี่ยมีอยู่มีกินนะครับให้มีอาหารเพียงพอที่จะรับประทานได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาอยากจะนำไปปรับใช้เลยเนี่ยคือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่เขาต่อยอดอยากจะต่อยอดจากหนึ่งมีอาหารกินแล้วสองก็คืออยากจะทำให้เศรษฐกิจของท้องถิ่นแล้วก็พัฒนาพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ด้วยโครงการนี้ด้วยครับ And uh, คุณ Michael, uh,
yes.
if the Thai agency have the opportunity to collaborate with you in the future, which areas do you want to take part in and how will it contribute to both of our peoples?
Okay. Uh, I, I would like to Thai, Thai government, TICA, to collaborate with me to support, uh, support to improve the farmers' products by making value addition
อือฮึ
of their available resources in their area to improve them,
อือฮึ
to make value addition. Like I said, I want to practice OTOP one tambon, one product,
อือฮึ Yep.
then make value addition of the farmers' products.
โอเค Thank you. เขาก็อยากจะร่วมมือกับไทก้านะครับเพื่อเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการเกษตรอย่างที่เขาบอกไปก่อนหน้าก็คืออยากทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์และโครงการอื่นๆร่วมมือกับไทก้าเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มของสินค้าการเกษตรที่เป็นเศรษฐกิจเป็นธุรกิจหลักของของประเทศเขานะครับ Okay, and the last question คุณ Michael, uh, is there anything else you would like to share with the Ugandan and African people who might be interested in joining TICA scholarship or wish to travel to Thailand in the future?
Okay, I would like to say for all people in Uganda and Africa at large, I would like to say TICA is a wonderful scholarship and Thailand is the most beautiful country I have seen and witnessed, with a vast culture and a heartwarming, welcoming people.
Thank you คุณไมเคิลเขาก็บอกว่าคำถามสุดท้ายนะครับผมก็ถามเขาว่ามีอะไรที่อยากจะฝากบอกคุณคนที่อยู่ในยูกันดาหรือใน Africa บ้างนะครับเขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยสนใจทุนการศึกษาไทก้ากันว่าทุนการศึกษาไทก้าเนี่ยเป็นทุนการศึกษาที่ให้โอกาสดีมากแล้วเขาก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยคนเป็นมิตรมากแล้วก็มีทิวทัศน์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนก็มาเที่ยวประเทศไทยกันได้นะครับ Thank you คุณไมเคิล
โอเค
Thank you so much, Captain Cap.
Thank Thank you, thank you. So we are now at the end of the program นะครับ เราก็ อยู่ตอนช่วงท้ายของรายการนะครับ
Okay, thank you.
แล้วก็จริงๆ จุดประสงค์ของรายการนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบว่าคือเรามีคน Africa ที่เข้ามาทำความรู้จักกับประเทศไทยมารับ อ่าเขาเรียกว่าไง เป็นทุนการศึกษานะครับ และซึ่งเนี้ยเป็นโครงการของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนี่ยเราให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาในหลายรูปแบบนะครับ คือคืออันการเรื่องการให้ทุนเนี่ยเป็นหนึ่งรูปแบบที่เราให้แก่ประเทศต่างๆ ประเทศผู้รับเนี่ยเอ่อเราถือว่ายูกันดาเป็นประเทศผู้รับเอ่อทุนที่เขาเรียกว่าเรามองว่ามีศักยภาพ
ใช่ครับมีศักยภาพมาก
เขาเดินทาง กลับไปเนี่ยด้วยตัวด้วยคุณสมบัติของผู้รับทุนเนี่ยเขาจะสามารถนะครับเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาประเทศนำองค์ความรู้ของเราไปใช้
ใช่แล้วครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่คือ อยากอยากให้มองว่าคือรัฐบาลพูดเรื่องคำว่า soft power ในในหลายหลายมิติเนาะแต่ว่าใน
ครับผม
อันเนี้ยเรื่องโมเดลการพัฒนาของประเทศไทย ทั้งในเรื่องการเกษตรก็ดี
อืม
การองค์ความรู้อื่นๆนะฮะเช่นอันนี้เนี่ยเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งมันรวบควบรวมมิติการเกษตรเข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คน
ใช่ครับ ใช่ครับ
Africa เนี่ยต้องการ
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เวลาคน Africa ที่มาศึกษาในประเทศไทยแล้วเนี่ย เขาได้ เอ่อ รู้วัฒนธรรม ได้รับรู้ถึงประเทศไทยมากขึ้น คือคน Africa บางครั้งเขาก็ไม่ได้ ไม่ค่อยทราบข้อมูลของประเทศไทยเหมือนกัน เหมือนกับที่เราบางครั้งก็ไม่ทราบ อาจจะไม่ทราบข้อมูลของประเทศบางประเทศใน Africa นะครับ อย่างประเทศยูกันดาเนี่ย อาจจะเป็นชื่อประเทศที่เราไม่ได้ยินกันบ่อยนัก เมื่อคนยูกันดามาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็เหมือนเราได้สร้างมิตรเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนของประเทศไทยหรือ Friends of Thailand เนี่ย เมื่อเขากลับไปที่ประเทศของเขาแล้ววันหนึ่งเขามี หน้าที่การงานได้ไปพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย เขาก็ยังรู้จักกับประเทศไทย แล้วก็สามารถประสานงานกับประเทศไทย ถือเป็นความสัมพันธ์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในระดับประชาชนที่ดีกันต่อไปนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ว่าการศึกษาของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณนรเศรษฐ์อันนี้เป็นสิ่งที่ทางกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลาง Africa เนี่ยกอง Africa เนี่ยเรากำลังทำงานนะครับกับกับ Africa ทั้งทวีปเลย
ใช่ครับ
เราอยากให้มีเขาเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเรา มีบทบาทยกระดับ เขาเรียกว่า visibility อะครับว่าว่าเราเนี่ย เป็นเป็นผู้ให้มีบทบาทเข้าไปช่วยพัฒนา
ใช่ครับ
Africa แล้วก็ภูมิภาคต่างๆบนโลกเนี่ยอย่างแบบ proactive ก็คืออย่างเชิงรุกนะครับ เพราะว่าภูมิภาคเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยคือเขาก็เป็นอนาคตของมนุษยชาติ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็จะเป็นประชาชนกลุ่มประชากร หลักนะครับจำนวนส่วนใหญ่ของโลกเลยที่เขาจะเป็นคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป
ใช่ครับ
ครับเขามีองค์ความรู้มีอะไรอย่างนี้ แน่นอนว่าประเทศต่างๆภูมิภาคต่างๆบนโลกเนี่ยที่ประชากรเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุแล้วใช่
เรื่อยๆเนี่ย ยังไงเราก็เราก็จะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Africa เขาก็จะมาจับมือกับเราไปด้วยการพัฒนา
ทวีปแห่งอนาคต
นะครับเราถือว่า Africa เป็นทวีปแห่งอนาคตยูกันดาก็เป็นประเทศแห่งอนาคตที่เรามองว่าเขานะครับจะมีมีบทบาทโอกาสในการพัฒนาแล้วก็ความสัมพันธ์ภาคประชาชน
ใช่ครับ
ความสัมพันธ์การศึกษาของตัวบุคคลเนี่ยจะนำไปสู่การยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตความสัมพันธ์ระดับการเมือง ระหว่างเรากับยูกันดาเรากับ Africa นะครับ อันนี้ก็ เป็นบทสรุปที่อยากจะนำเสนอท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็
ครับผม
ขอจบรายการ ทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย ตอนของ Africa ประเทศยูกันดาผู้รับทุนชาวยูกันดานะครับเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่เราต่อไปเราจะติดตามนะครับความความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของเขาต่อไปนะครับว่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นมิตรแห่งประเทศไทยเนี่ย Friends of Thailand ในอนาคตคุณไมเคิลอินยาคาฮูมานะครับก็ขอบคุณคุณนรเศรษฐ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ขอบคุณครับ
ของยูกันดานะครับที่ มาเรียกว่าให้ข้อมูลนะครับค่อนข้างเชิงลึกเลยแล้วหวังว่าขอฝากขอฝากยูกันดาในฐานะประเทศที่สวยงามแล้วก็มีผู้คนน่ารักให้คนไทยไปเดินทางไปชื่นชมไปสัมผัสไปท่องเที่ยวนะครับโอเค
ครับ ครับผม ครับผม ได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณนัทนะครับที่เป็นพิธีกรวันนี้แล้วก็
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ